ทุกครั้งนะครับที่ผมได้ดับไฟนอนประมาณช่วง สี่ห้า ทุ่มแล้วอะถ้าห้องข้างๆครับมีการเข้ามาอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเขาเข้ามาเปิดไฟใช่ไหมไฟมันก็จะลอดเข้ามาในห้องผมผมก็ได้ไปแอบมองครับตามช่องปรากฏว่าก็เห็นว่าเป็นพี่ผู้ชายคนนั้นจริงๆซึ่งพี่เขาอะครับเป็นคนที่ไม่ได้ตัวสูงมากครับแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างหุ่นดีเป็นหุ่นนักกีฬาหุ่นนักบอลนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับเชนช่อง G Label เช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งจะเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับเพื่อที่มีเรื่องราวสนๆแบบนี้คุณจะได้ดูเป็นคนแรกเลยครับและก็อย่าลืมนะครับถ้าหากคุณนะครับมีเรื่องราวสนๆนะครับที่เป็นประสบการณ์ชีวิตของตัวเองนะครับอยากจะมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่อีเมลแล้วก็ ไอ จี ที่ผมขึ้นให้ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมก็มีเรื่องราวสนุกๆนะครับมาเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เองก็เป็นเรื่องมาจากคนทางบ้านนะครับเพราะว่าเรื่องคนนี้นะครับเขาบอกว่านะครับเขาเป็นหนุ่มตี๋น่ารักเลยนะครับผมที่มาจากทางภาคอีสานนะครับผมซึ่งเรื่องจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังกันเลยนะครับครับเรื่องนี้นะครับมาจากคุณวิทวัฒน์นะครับซึ่งเป็นหนุ่มหล่อน่ารักมาจากภาคอีสานนะครับผมในที่นี้นะครับผมจะแทนตัวผมเป็นคุณวิทวัฒน์เลยนะครับจะได้ง่ายต่อการเล่าเลยนะครับครับเรื่องก็มีอยู่ว่านะครับคุณวิทวัฒน์นะครับเป็นเด็กต่างจังหวัดที่อยู่จังหวัดเล็กๆที่หนึ่งแห่งภาคอีสานนะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วเขาจะเป็นคนเชื้อสายจีนครับดังนั้นจึงมีหน้าตาที่ค่อนข้างออกไปทางน่ารักแล้วก็มีผิวค่อนข้างขาวเหลืองครับผมทีนี้ครับด้วยเป็นคนที่ค่อนข้างเรียนดีแล้วก็เรียบร้อยครับผมก็เลยสามารถสอบเข้าโรงเรียนดังจังหวัดใหญ่แห่งภาคอีสานได้ครับตอนที่จะขึ้นม สี่ครับผมหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่สอบก็ได้ก็ต้องย้ายจากจังหวัดตัวเองใช่ไหมครับมาที่จังหวัดใหญ่ที่เป็นที่ตั้งของโรงเรียนที่สอบได้ใหม่ใช่ไหมครับก็เลยต้องหาหอนะครับที่จะไปเช่าอยู่ดังนั้นนะครับตอนนั้นด้วยที่ทางครอบครัวเองก็เป็นครอบครัวฐานะปานกลางครับผมดังนั้นก็ไปหาหอที่ค่อนข้างราคาประหยัดหน่อยตอนนั้นจำได้ว่าเป็นหอที่อยู่ใกล้โรงเรียนครับแล้วก็เป็นบ้านนะครับที่เขาเอามาประยุกต์ครับเป็นบ้านสองชั้นก็คือชั้นบนเป็นไม้ชั้นล่างเป็นปูนนะครับแล้วทีนี้เขาก็เอามาประยุกต์ให้เป็นหอพักนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นเขาก็จะซอยเป็นห้องๆนะครับผมแล้วก็ใช้ห้องน้ำรวมกันนะครับสำหรับคนทั้งหอนั้นอะไรเงี้ยตอนนั้นเองมันก็เหมาะนะครับสำหรับการที่ผมจะไปอยู่คนเดียวเพราะว่าราคามันก็จะประหยัดลงใช่ไหมครับผมตอนนั้นนะครับจำได้เลยนะครับว่าได้อยู่ชั้นสองซึ่งมันเป็นชั้นที่เป็นชั้นไม้ใช่ไหมครับผมดังนั้นนะครับด้วยความที่มันเป็นชั้นไม้แล้วเขาใช้ไม้นะครับกั้นห้องในแต่ละห้องนะครับคือไม้มันก็จะมีความเป็นรูใช่ไหมครับพอดับไฟตอนกลางคืนใช่ไหมครับห้องไหนที่เปิดไฟอยู่อย่างเงี้ยคือก็จะเห็นแบบว่าแสงจากห้องนั้นนะครับลอดเข้ามาอีกห้องหนึ่งได้แบบสบายๆก็คือสามารถรู้ได้เลยว่าตรงไหนมีปล่องมีช่องบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นเองครับในหัวผมอ่ะมันก็มีความคิดไม่ดีขึ้นมาเลย เพราะตอนนั้นนะผมรู้ว่าตรงห้องข้างๆครับเป็นพี่ผู้ชายครับน่าจะเป็นนักศึกษาอะไรเงี้ยน่าจะเรียนมหาลัยแล้วซึ่งตอนนั้นเองอ่ะมันก็มีความคิดนานานะครับขึ้นมาในหัวผมเอาง่ายคือเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเนาะเอออะไรประมาณนี้ครับจนนะครับมันก็ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นขึ้นจริงๆครับเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ผมได้ดับไฟนอนประมาณช่วง สี่ห้า ทุ่มแล้วอะถ้าห้องข้างๆครับมีการเข้ามาอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเขาเข้ามาเปิดไฟใช่ไหมไฟมันก็จะลอดเข้ามาในห้องผมซึ่งผมก็จะรู้แล้วว่าเออมันมีคนมาซึ่งน่าจะเป็นพี่คนนั้นแน่อะไรเงี้ยผมก็ได้ไปแอบมองครับตามช่องรูที่มันเป็นไฟเข้ามาใช่ไหมครับปรากฏว่าก็เห็นว่าเป็นพี่ผู้ชายคนนั้นจริงๆซึ่งพี่เขาอะครับเป็นคนที่ไม่ได้ตัวสูงมากครับแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างหุ่นดีเป็นหุ่นนักกีฬาหุ่นนักบอลนะครับซึ่งพี่เขาเป็นนักบอลจริงๆครับคือหุ่นเขาค่อนข้างจะดีข้างบนก็คือลีนๆแต่ข้างล่างคือช่วงก้นช่วงขาคือจะใหญ่สไตล์นักบอลเลยครับผมคือผมก็ได้แอบมองพี่เขาอยู่อย่างนั้นเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วก็ได้เสร็จไปพร้อมๆกับพี่เขาหลายๆครั้งเลย <laughs> นั่นแหละครับจนเป็นเรื่องปกติของผมไปแล้วแล้วทีเนี้ยครับกลับไปที่โรงเรียนเนาะที่โรงเรียนผมนะครับอ่าตอนที่ผมย้ายเข้าไปอย่างเงี้ยก็ต้องไปรู้จักกับเพื่อนใหม่หลายๆคนเพราะว่าเรามาจากต่างจังหวัดใช่ไหมครับผมแต่มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่าปอครับผมเพื่อนคนนี้ครับเป็นคนหน้าตาไม่ดีครับก็คือเป็นคนหน้าตาขรุขระผิวค่อนข้างออกสีแบบดำแดงแทนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมค่อนข้างจะหยิกนิดนึงคือด้วยที่เขามีรูปลักษณ์อะไรประมาณนี้เขาก็เลยแบบมีเพื่อนหลายๆคนเพื่อนร่วมห้องอะครับเขามาล้อค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าล้อแบบมาบูลลี่เรื่องหน้าตารูปร่างเขาอะไรเงี้ยครับและเขาเองก็อาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะดังนั้นเขาก็เป็นคนหนึ่งครับที่เข้ามาผูกมิตรกับผมมาช่วยเหลือผมแล้วก็มีน้ำใจมา take care ต่างๆนาในฐานะที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดเขาเป็นเด็กพื้นที่ใช่ไหมครับผมส่วนผมเองครับก็ด้วยเห็นที่เขาเป็นคนมีน้ำใจครับเราก็มองข้ามเรื่องหน้าตาไปครับผมเราก็คบเขาครับเป็นเพื่อนคนหนึ่งดังนั้นผมกับปอครับก็เลยเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างจะสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วปอเองครับก็ชอบที่จะไปอยู่ที่ห้องผมตลอดเลยนะเพราะว่าอารมณ์ประมาณว่าถ้าเลิกเรียนหรือว่าระหว่างรอเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบไปนั่งเล่นที่ห้องผมแล้วบางทีเองเรียนพิเศษบางคลาสอย่างเงี้ยเราก็ได้ไปเรียนที่เดียวกันผมเองก็ได้อาศัยนั่งมอไซค์ปอไปด้วยอะไรแบบนี้ครับแล้วทีนี้ครับมันจะมีวันเนี่ยครับที่เป็นวันหยุดนะครับปอเองครับเขาก็เลยขอที่จะมานอนพักค้างคืนนะครับที่ห้องของผมผมเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับมาก็มาเพราะก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้ววันนั้นเองก็มาถึงครับก็ต้องบอกเลยครับว่าห้องของผมนั้นก็เป็นห้องที่สามารถนอนด้วยกันได้สองคนสบายๆครับก็คือมีขนาดที่ค่อนข้างปานกลางอะไรประมาณนี้สำหรับนอนสองคนก็ไม่ได้อึดอัดอะไรมากครับผมแต่สิ่งที่ผมรู้อยู่แล้วว่าคือทุกๆคืนที่ผมรู้อยู่ว่าคือมันจะมีแสงไฟออกมาจากห้องข้างๆซึ่งปอเองเขาอาจจะไม่เคยรู้เพราะว่าเขามานอนครั้งแรกใช่ไหมครับซึ่งวันนั้นเองครับประมาณช่วงห้าทุ่มพวกผมก็ดับไฟนอนแล้วใช่ไหมกลายเป็นว่านะครับมันมีแสงไฟครับที่เปิดมาจากห้องข้างแล้วลอดมาตามรูตามช่องเหมือนที่มันปกติมันเกิดขึ้นนะครับแล้วผมเองครับก็เลยแบบว่าชวนปอครับกระซิบปอว่าเอ้ยมาดูนี่กันเลย ผมกับปอเองก็เลยได้ไปดูตามช่องครับ ปรากฏว่าวันนั้นนะครับ พี่ผู้ชายคนนั้นนะครับ เขาไม่ได้กลับมาคนเดียว วันนั้นนะกลายว่าเขากลับมากับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งทั้งสองคนใส่ชุดนักศึกษามาครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เขาพากันเข้ามาในห้องสักพักเขาก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ใส่ผ้าขนหนูนะครับ เข้าไปอาบน้ำพร้อมกัน แล้วก็ออกมาพร้อมกันครับ แล้วระหว่างนั้นพี่ผู้ชายครับก็มานอนรอที่เตียงครับ พี่ผู้หญิงอะครับเดินตามมา แล้วก็มานั่งอยู่ข้างๆเอาแป้งอะครับมาทาแล้วก็ลูบๆไปตามตัวพี่ผู้ชายครับ สักพักอะครับ พี่ผู้หญิงเอามือครับคว้า <laughs> ไปที่ไอ้นั่นของพี่คนนั้นนะครับ จากนั้นนะครับทำการสาวไปสาวมาแล้วก็จับรวบเข้าปากทันที <laughs> จากนั้นนะครับสักพักอะครับเขาน่าจะอยากที่จะบรรเลงรักกันให้มากขึ้น หรือว่ากระบวนท่าให้มากขึ้นนะครับเขาก็เลยทำการปิดไฟอะครับผมแล้วก็เริ่มลงไม้ลงมือกระบวนท่าต่างๆนานาซึ่งพวกผมกับปอเองก็ยังแอบมองอยู่ตามช่องครับแต่ด้วยที่เขาดับไฟแล้วใช่ไหมครับมันก็เลยไม่เห็นชัดเจน แต่มันก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบเงาเงาตะคุ่มตะคุ่มอะไรประมาณนี้ครับก็นั่นเองครับผมกับปอก็แอบมองตรงนั้นอยู่สักพักจนรู้สึกเมื่อยแล้วเพราะว่ามันยิ่งดูไปมันเมื่อยครับมันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยปอมันก็เลยลงไปนอนต่อคือมันก็คงจะเมื่อยดูแต่ผมก็ดูอยู่ต่อสักพักครับแล้วสักพักครับปอมันก็เลยเอามือครับมาแกล้งหยอกจับน้องชายผม <laughs> ซึ่งตอนนั้นเองครับต้องบอกว่ามันแข็งแล้วก็โป๊กมากๆเพราะว่าด้วยที่เรากำลังมองคนนะครับกำลังกันนะครับผมและมันเป็นการเห็นคนแท้ๆนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เลยเอามือครับปัดไปที่มือของปอออกแล้วก็ปอมันก็เลยแบบชวนผมลงมานอนใช่ไหมครับพอสักพักไปปอมันก็คงรู้แหละว่าผมยังอารมณ์ค้างอยู่มันก็เลยชวนผมว่าเอ้ยเรามาเล่นชักกันไหมอะไร <laughs> ด้วยตามภาษาเด็กผู้ชายครับมันก็ชวนกันแบบนั้นผมก็ไม่เอาด้วยครับผมด้วยความที่ผมก็เองก็ไม่ได้ชอบปอแล้วก็ปอก็เป็นคนหน้าตาที่ไม่ดีใช่ไหมครับผมแต่ว่าปอครับด้วยที่มันน่าจะมีอารมณ์หลังจากที่มองพี่ๆเขามามันก็คือค้างมาใช่ไหมครับปอมันก็เลยถอดกางเกงตัวเองออกแล้วก็งัดขึ้นมาแล้วก็สาวของตัวเองไปครับจนมันทำไปสักพักอะครับผมก็ได้แต่มองมันนะคือก็คือมองมันให้มันทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้งัดของผมขึ้นมาอะไรเงี้ยจนมันสักพักมันเสร็จอะครับมันก็เลยมาแกล้งจับของผมบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มาเขี่ยๆลูบๆตอนนั้นต้องบอกว่าผมรู้สึกดีแล้วก็ค่อนข้างก็เลยปล่อยครับปล่อยให้มันทำไปงั้นสักพักจนมันทำไปสักพักครับอยู่ดีผมก็รู้สึกแบบเขินมันขึ้นมาก็เลยปัดมือมันออกแล้วก็ผมก็ไม่ได้เสร็จครับผมแล้วก็ต่างคนก็คืนนั้นก็ต่างนอนกันไปก็เพียงแค่นั้นครับแล้วเราครับก็ใช้ชีวิตด้วยกันเป็นเพื่อนสนิทกันมาอย่างนี้มาสักพักครับจนกระทั่งครับมาถึงวันหนึ่งเนาะปอครับผมเขาเป็นลูกข้าราชการเนาะเขาอยู่บ้านพักข้าราชการแล้วทีนี้เขามีบ้านเป็นของตัวเองครับคือพ่อแม่ก็คือพาย้ายไปอยู่บ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่ปอก็เลยนะครับขอให้ผมนะครับไปช่วยเก็บของให้หน่อยวันนั้นเพราะว่าวันนั้นต้องเป็นวันเก็บของที่ต้องย้ายของออกจากบ้านพักราชการแล้วก็ไปอยู่บ้านจริงๆอะครับผมผมก็ไม่ติดอะไรครับผมก็ยินดีที่จะไปช่วยเพื่อนอยู่แล้ว จนหลังเลิกเรียนที่เรามาถึงวันนัดกันแล้วก็ปอก็พาผม นั่งซ้อมมอไซค์ไปจนถึงบ้านซึ่งตอนนั้นพอไปถึงบ้านมันก็ระยะเวลาประมาณสักหกโมงเย็นแล้วอะไรเงี้ยซึ่งพอไปถึงจริงแล้วอ่ะพ่อแม่ปอจริงก็เก็บของออกไปแทบจะทั้งหมดแล้วแล้วก็มีแค่ของเล็กน้อยที่อยู่ในห้องปอครับที่จะไปช่วยเก็บเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยและในระหว่างนั้นเองครับปอก็พาผมนะครับขึ้นไปในห้องปอแล้วก็ไปเก็บของครับผมจนนะครับผมเก็บไปสักพักไปเจออยู่กล่องกล่องนึงที่เป็นกล่องซีดีนะครับที่มีแผ่นซีดีประมาณ สี่สิบห้าสิบ แผ่นแล้วก็ที่ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นแผ่นซีดีที่เป็นแผ่นสีขาวไม่มีหน้าปกครับดังนั้นผมก็จะไม่รู้ว่าแผ่นซีดีทั้งหมดนี้เป็นแผ่นอะไรก็เลยถามปอว่าเนี่ยกล่องนี้จะเก็บไปด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยปอครับมันหันมาแล้วก็ว่าเอ้ยมันก็ต้องเก็บสิอันนั้นมันเป็นซีดีโปเลยนะเว้ย <laughs> มันก็เลยว่าเอ้ยอยากดูก่อนไหมล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วทำอะไรได้ตามสบายเลยได้เว้ยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ยังไม่ได้พูดอะไรนะมันก็จับขึ้นมาแผ่นหนึ่งแล้วก็มาเปิดให้ผมดูเลยปรากฏว่าครับเป็นแผ่นชายหญิงนะครับฝรั่งก็คือฝรั่งกับฝรั่งแล้วผมก็นั่งดูแบบเงียบๆไปปอมันก็ไปเก็บของต่อครับมันก็ปล่อยให้ผมนั่งดูไปสักพักอะครับมันเดินมาพร้อมกับอีกแผ่นหนึ่งครับแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยแผ่นนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวกูดูด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันก็ถอดแผ่นเก่าออกแล้วก็ยัดแผ่นนี้เข้าไปครับปรากฏว่าครับแผ่นนี้เป็นแผ่นแบบชายชายของญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งผมเองครับก็ได้แต่นั่งมองแล้วมันเองก็มานั่งอยู่ข้างๆครับหลังจากนั้นนะครับไปสักพักด้วยความที่ยังไม่ได้พูดอะไรผมก็นั่งดูแบบเงียบๆ <laughs> มันก็เลยว่าเฮ้ยมึงมาเปลี่ยนกันชักดีกว่าไหมกูว่ามันน่าจะสนุกกว่านะอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยผมก็ยังไม่ทันที่จะตอบอะไรมันก็แบบงัดของมันออกมาครับผมแล้วก็จัดการเริ่มรูดๆจากนั้นนะครับผมด้วยความที่ผมกับปอเองก็เคยเห็นของมันมาก่อนแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่บ้านนั้นแล้วผมก็จำได้ดีว่าปอเป็นคนที่หุ่นดีถึงหน้าตามันจะไม่ดีครับแต่มันเป็นคนที่หุ่นดีแล้วมันก็มีค่อนข้างลักษณะดีแล้วก็สวยด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกยังติดใจกับหุ่นแล้วก็ไอ้นั่นของมันอยู่ครับผมดังนั้นผมก็เลยไม่รีรอครับผมก็งัดของผมมาเช่นกันแล้วก็เริ่มสาวครับหลังจากนั้นนะครับมันก็เริ่มเอามือมันนะครับมาจับของผมแล้วก็สาวแล้วก็ให้ผมครับเอามือผมไปจับของมันด้วยอะไรเงี้ยแล้วนั่นก็เป็นครั้งแรกครับที่มีคนจริงๆครับมาจับของผมและผมก็ได้จับของคนจริงๆด้วยครับผมทำไปสักพักมันรู้สึกดีมากแล้วทีเนี้ยครับระหว่างที่นั่งทำให้กันนะครับมันก็ดูซีดีไปด้วยใช่ไหมแล้วซีดีอะครับมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เขาใช้ปากให้กันนะครับผม จากนั้นนะครับ พอถึงฉากนั้นจริงๆอะครับปอมันไม่รีรออะไรไม่พูดอะไรเลยมันก้มลงไปอะครับแล้วก็ใช้ปากกับผมจริงๆด้วยโอ้ตอนนั้นต้องบอกว่ามันรู้สึกเสียวแล้วก็ดีมากๆซึ่งมันเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยผมเองก็ปล่อยให้มันทำไปสักพักแล้วมันก็เลยขอให้ผมนะครับทำให้มันบ้างแล้วผมก็ทำการใช้ปากให้มันเหมือนกันนะครับผมแล้วทีเนี้ยครับเราก็เลยทำการเล่นหกเก้ากันนะครับผมต่างคนต่างใช้ปากให้กันจนทั้งสองคนก็คือเสร็จไปด้วยกันนะครับแล้วก็ช่วยกันเก็บของกลับบ้านไป หลังจากตอนนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ยังคุยกันปกติไม่ได้คะเขินไม่ได้อายอะไรกันนะครับ ก็เหมือนเพื่อนกันปกติเลยก็ไปเรียนด้วยกันใช่ไหมครับผมแต่หลังจากวันนั้นไปครับที่เราไปโรงเรียนผมก็ยังคุยกับปอปกติ แต่ผมรู้สึกว่าปอก็เหมือนค่อยๆตีตัวออกห่างจากผมไปเรื่อยคือเหมือนไปตีสนิทกับเพื่อนคนอื่นที่หน้าตาดีๆครับผมคือมีคนหน้าตาดีอีกหลายคนที่อยู่ในโรงเรียนใช่ไหมครับผมปอก็ยังคบกับผมคุยกับผมเหมือนเดิม แต่ว่าเหมือนไปมีเพื่อนคนใหม่ที่หน้าตาดี แล้วพอมาถึงตอนนี้เองครับผมก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมปอถึงชอบไปคบกับคนหน้าตาดี นี่อาจจะเป็นจุดประสงค์หลักของปอโอ้โหปอนี่มันแผนสูงจริงๆ นั่นแหละครับ คือมันเป็นเรื่องราวของผมนะครับกับปอนะครับ คือคือเป็นเพื่อนคนหนึ่งก็คือเป็นแบบ friend with benefit นะครับ ก็คือแบบสามารถเป็นเพื่อนด้วย แล้วก็สามารถมีอะไรด้วยได้อะไรประมาณนี้ครับผม นี่แหละครับก็เป็นประสบการณ์ดีๆของผมนะครับ ก็คือวิทวัฒน์นะครับกับปอนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับคิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วเพื่อนๆเคยมีเรื่องซนๆแบบนี้กับเพื่อนบ้างหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างเลยนะครับผม ผมจะเข้าไปอ่านในทุกคอมเมนต์เลยครับ หรือว่าถ้าต้องการดูเรื่องซนๆแบบนี้อีกก็สามารถกดได้จากคลิปด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนผมเองนะครับเชนวันนี้ช่อง G Label ก็มีเพียงแค่นี้ครับบาย